สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมทางเพจ เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ และก็ทางช่อง YouTube เอ็มมิก้าเรซซิ่ง วันนี้นะคะ เอ็มมิก้าจะพาทุกท่านนะคะ มารับชมในส่วนของเจ้าตัว Mitsubishi Triton Single Cab โฟร์ Wheel ต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ ขายดีแล้วก็แต่งได้ดุมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เราจัดอะไรให้ลูกค้ากันไปบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ซึ่งตัวกันชนหน้านะคะ เอมิก้าก็มีการจับเปลี่ยนในเรื่องของตัว กันชนที่เป็นกันชนเหล็กนะคะ ตรงนี้เราใช้เป็นงานของ เค ที ซี มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟ daylight มาพร้อมกับไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของตัวไฟ daylight ด้วยนะคะ ตัวที่เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ ซึ่งสปอตไลท์ตรงนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์คู่หน้านะคะ เป็น แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของบนฝากระโปรงก็จะมีอักษรคำว่า Triton นะคะ ตัวนี้ เป็นในส่วนของตัว Triton Sport นะคะของตัวสกู๊ปนะคะ วันนี้ใช้ งานเป็นสกู๊ปทรงแนบนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะของตัวล้อและก็ยางวันนี้นะคะ ยางที่เราใช้เป็นงาน Maxxis นะคะ วันนี้ใช้เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ Big Horn เจ็ดหกสี่ ซีรีส์ที่ใช้ประจำอยู่แล้วก็จะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวแม็กที่เป็น Oasis นะคะ เพิ่มมานะคะ บันไดข้างตัวนี้เราก็ใช้เป็นในส่วนของตัวบันไดข้างเหล็กนะคะ ก็มีบันไดข้างเหล็กนะคะ ก็ตัวกันชนท้ายนะคะสำหรับในส่วนของตัวกันชนท้ายวันนี้นะคะ ใช้ มันจะเป็นตัวทรงใหม่เลยนะคะสำหรับกันชนท้ายตัวนี้มีในส่วนของตัวหูลากจูงอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ปกติเราจะเห็นหูลากจูงห้อยๆนะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นตัวกันชนท้ายตัวนี้เลยนะคะ เป็นทรงใหม่นะคะ นี่หูลากจูงอยู่ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ตรงนี้เนื่องจากว่าเรามีการติดจอนะคะ ก็มีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังด้วยนะคะสำหรับในส่วนของ จอหน้าจอนะคะ ถัดมานะคะข้างบนนะคะก็ จะมีตัว roll bar นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว roll bar เหล็กนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ มาดูภายในนิดนึงนะคะ อืม ภายในก็จะมีนี่เลยนะคะ ตัวจอ นะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Android เก้า นิ้วนั่นเองนะคะ